สี 아, 간지러워.
สวัสดีครับฮอนคูครับ
สวัสดีครับ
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 ฮอนคูบักผักซามาแล้ว
ใช่
พูดสิพูดตามฮอนคูผักซามาแล้วครับ
ฮังคูผักซามาเลยครับ
วันนี้ฮอนคูไปจับอะไรมาครับ
อันนี้ ดูครับ แต่ว่ามีพลังเสกา คอมมันแต่คอมมันแต่เสก
สีฟ้ากับสีดำ
แล้วก็มีแหลมแหลมด้วยทาลี
มีขาแหลมๆเหรอ
ใช่ แล้วก็มี 날개ด้วย
มีปีกครับปีก
มีปีกเพราะว่าเป็น날개ไง
แล้วมันบินได้
เป็นอย่าง ใช่ แล้วก็날개ก็เตรียมมุมช่อง แล้วก็อี불버니 주황 색깔 아니 갈색 깔
ตัวนี้สวยมากครับ
파란 색깔, 검은색이랑 해서 파란 코랑 해서 파란 눈도 있고
เหมือนหน้ากากเลย
해서 파란 발도 있는데. 와우.
ตัวนี้สวยกว่าทุกตัวที่จับมาใช่ไหมครับ
แต่ว่าตัวนี้คันๆมากเลย องตรงนี้แหลมแหลมก็อย่างนี้
องตรงนี้จะแบนๆ หางจะแบนๆ กว่าทุกตัว ทุกตัวจะหางอ้วนๆ นี่เหมือนพิเศษมาก สวยมาก มาเพื่อผักฮอนคูผักสนิมโดยเฉพาะเลยครับ
우 오.
อ้าวหันมาทางนี้ถูกต้อง
와우.
หันมาครับ อุ้ย สวยมาก คู่กับฮอนคูมาก
여기.